เงินเยียวยาล่าสุดที่รัฐบาลจะจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ สิบ จังหวัดสีแดงเข้มใน สิบสี่ กลุ่มอาชีพนะครับ ทั้งผู้ที่มีประกันสังคมและไม่มีประกันสังคมนะครับ ไปดูกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็มี เก้า กิจการนะครับ ก็คือกิจการก่อสร้าง กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหารกิจการศิลปะบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ กิจการขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์ กิจการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพ กิจการวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ กิจการข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร ผู้ที่อยู่ใน เก้า กิจการเหล่านี้นะครับ ถ้าเป็นลูกจ้างประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนของท่าน ได้สูงสุดก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท และก็จะได้เงินสมทบพิเศษอีกสำหรับคนที่เป็นสัญชาติไทยอีกคนละ สองพันห้าร้อย บาท ก็ได้สูงสุดรวมเป็นคนละ หนึ่งหมื่น บาท อันนี้สำหรับลูกจ้าง มสามสิบสาม ส่วนผู้ที่เป็นนายจ้าง มสามสิบสาม นะครับ ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คน ถ้ามีลูกจ้าง สิบ คนเนี่ยก็ได้ สามหมื่น บาทประมาณนี้นะครับ แต่ก็จะได้จำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน ส่วนผู้ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ท่านจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท สำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการที่ไม่มีลูกจ้างและไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา สี่สิบ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท ซึ่งก็สามารถขึ้นทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม หรือว่าจะไปขึ้นทะเบียนตรงที่สำนักงานประกันสังคม เซเว่นอีเลฟเว่น ห้างบิ๊กซี ธนาคารธกสนะครับ สะดวกทางไหนก็ไปขึ้นทะเบียนกันได้นะครับ อย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วย และในส่วนของเจ้าของกิจการที่มีลูกจ้าง แต่ว่าไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม ก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยา สามพัน บาทต่อลูกจ้างคนไทย หนึ่ง คน และได้สูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง สำหรับกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มอาชีพที่ เป็นกิจการที่มีแอปถุงเงินนะครับก็คือท่านได้ร่วมโครงการคนละครึ่งหรือว่าโครงการเราชนะของภาครัฐนะครับทั้งในส่วนของร้านอาหารและเครื่องดื่มร้านโอท็อปร้านค้าทั่วไปร้านค้าบริการและกิจการขนส่งสาธารณะที่ไม่รวมกิจการขนาดใหญ่ ถ้าท่านอยู่ในระบบประกันสังคมมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้าหรือว่ามาตราสี่สิบอยู่แล้วเนี่ยก็จะได้รับเงินเยียวยาเท่ากับอัตราของกลุ่มอาชีพเก้ากิจการแรกที่ผมกล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าถ้าเกิดท่าน เป็นผู้ประกอบการนะครับที่มีลูกจ้างแต่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมมาตราสามสิบสามภายในเดือนกรกฎาคมนี้แล้วท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยารวมถึงผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการที่ไม่มีลูกจ้างนะครับทำเองขายเองเก็บเงินเอง และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยก็ขอให้ท่านไปขึ้นทะเบียนประกันสังคมมาตราสี่สิบภายในเดือนกรกฎาคมนี้เช่นเดียวกันซึ่งท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาคนละ ห้าพัน บาท เงินเยียวยาพิเศษในส่วนนี้นะครับก็จะจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ในสิบสี่กลุ่มอาชีพทั้งกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองที่อยู่ในพื้นที่สิบจังหวัดสีแดงเข้มนะครับซึ่งก็คือกรุงเทพนนทบุรีนครปฐมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานีนราธิวาสยะลาและสงขลาก็ขอให้ท่านไปเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนภายในเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนผู้ที่เป็นผู้ประกันตนในประกันสังคมอยู่ก่อนแล้วนะครับก็ขอให้เร่งติดต่อประกันสังคมของท่านนะครับเพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาตามสัดส่วนตามเหมาะสมที่มีการจัดกลุ่มไว้แล้วนะครับก็ยิ่งดำเนินการเร็วก็จะได้รับเงินเร็วครับ